กลับมาเจอกับเล่อีกครั้งที่สาขาบางกะปิค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ส้มเซลล์บางกะปินะคะ
ให้น้องส้มแนะนำนิดนึงค่ะว่าที่สาขาบางกะปิเนี่ยมีบริการอะไรบ้าง
ค่ะสาขาเรานะคะก็จะมีบริการผ่อน iPhone iPad มือ 1 มือ 2 นะคะ แล้วก็มี iPhone แลกเงิน มีรับเทิร์นเครื่อง รับซื้อเครื่องนะคะ แล้วก็มีออมดาวน์ซื้อสดด้วยแต่ว่ารบกวนแนะนำทักแชทมาก่อนนะคะ
ตอนนี้ที่สาขาบางกะปิเนี่ยลูกค้าสนใจใช้บริการไหนมากที่สุดเลยคะ
มากที่สุดตอนนี้จะเป็น iPhone แลกเงินค่ะ ซึ่งเป็นการจํานําไอคราวโดยที่ลูกค้าไม่ถูกยึดเครื่องไว้ที่ร้านนะคะ แล้วก็จะมีผ่อน iPhone รุ่นที่ขายดีที่สุดก็จะเป็น 13 กับ 15 Pro Max ค่ะ หากลูกค้าสนใจรายการไหนสามารถแนะนำหน้าร้านได้นะคะ หรือว่าสอบถามแอดมินก่อนได้ ถ้าไม่สะดวกยังไงเดี๋ยวมาที่หน้าสาขาแนะนำได้ทุกอย่างเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ สามารถเดินทางด้วย BTS นะคะสายสีเหลืองสถานีบางกะปิออกประตู 3 ได้เลยค่ะ
สนใจมาใช้บริการที่สาขาบางกะปิ ทักแชทมาลงทะเบียนได้เลยนะคะ